ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family มากราบนมัสการขอพรองค์พระธาตุพนม ที่อำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เป็นวันเข้าพรรษาวันแรกนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาวันแรกนะครับ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปด
ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรหนึ่งร้อยบาท ครอบครัว ความสิริรัตน์หนึ่งร้อยบาท
โอ้วันนี้
ครอบครัวเมียนาสองร้อยบาทดารา
สา
ส
ศรัทธามาไหว้องค์พระธาตุพนมเยอะมากนะครับ
ห้าร้อย มาเรียนหนึ่งร้อยบาทครับ
ชาวพุทธ
ใจเย็น
เป็นสิ่งที่ ชาวพุทธต้องมา ประจำนะครับ
ที่ส่งเป็นสุข ที่ส่งเป็นสุขหนึ่งร้อยบาท
วันนี้รถเยอะมากครับ เรามาดูบรรยากาศ เข้าไปในประตู วัดพระธาตุพนมแล้วนะครับ
ที่ประเดิมเสร็จกุศลดวงวิญญาณคุณเปลี่ยนสีบัวแดงคุณประบัวแดงคุณสมภารแม่วิ่ง
ไปไหว้พระขอพรกันนะครับผม
หนึ่งร้อยบาท และครอบครัวของคุณ อภัย
ก็จะมี
นิด ประเตือนคุณเอมิกานิดประเตือน
ร่วม หล่อเทียนพรรษาถวายองค์พระธาตุพนม
ร่วมทำบุญร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่เจ้ากรรมนายเวรหนึ่งร้อยบาท คุณคำนรงค์คุณประกายนางสาวอภัสรา สิริปราโมทเด็กหญิงอัชรา ทัพใดประทุมเจริญสุข ร่วมทำบุญร่วมทำกุศลร่วมกัน
ถวายกับพระด้านในนะคะ
สองร้อยบาทครับ
ทำบุญหล่อเทียนพรรษา
ทำ ทำบุญก่อนนะครับ
ทำบุญหล่อเทียนพรรษาค่ะ
สาธุ
จุดเลยค่ะ ขอพรแล้วเทียนลงหม้อเลยนะคะ เหยียบเลยค่ะ ขอพรแล้วเอาเทียนลงหม้อเลยนะคะ
ขอพร สาธุ สาธุ สาธุ
เทลงหม้อเลย เหยียบเบาๆนะคะ ระวังกระเด็นลง
กำลังหลอมอยู่ใช่ไหมครับนี่ อ๋อ สาธุ
เอามาหยิบแก้วฝั่งนี้เลยค่ะ หยิบแก้วเลยค่ะ
อ๋อ
หยิบแก้วเลยค่ะ
จ้า
อืม
ทำเป็นที่นิรันดร์นั้นได้กล่าวแล้วได้เลย
เราก็ได้ ทำบุญเข้าพรรษาหล่อเทียน ครับ เอ่อสาธุ
ครอบครัวของคุณมา
บูชาธรรมบูชา
พร้อมพ่อ
สังฆบูชา
อุทิศส่วนกุศลภายในวัดพระธาตุพนม
บุญที่สองวันนี้ ถวายผ้าพระธาตุพนมนะครับ
ถือโอกาสมาเริ่ม
ถวายผ้าห่มองค์พระธาตุพนมนะครับ
ในช่วงของ เทศกาลเข้าพรรษาที่เป็นวันมงคลวันดี
มันลื่น
ทำบุญ
และก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกๆกำลังใจที่คิดว่าจะพักจะลดจะละและก็จะเลิกในที่สุด
เอาลายเซ็นหน่อยเดี๋ยวบ่นมูจัน
ละลดเลิกอบายมุขทางด้าน สุราเมรัย
มันลื่นอ่ะผ้าเนี้ยมันต้องเอาผ้าอีกอย่างหนึ่งละ
หรืออย่างอื่นอะไรก็ได้ เป็นการพักซ่อมแซมสุขภาพเรา
มันอะไรไม่รู้เดี๋ยวเขียนไม่รู้
เคยเตลิดเปิดเปิงไปเก้าเดือนสามเดือนอยู่กับที่มันจะมีความสุขโดยเฉพาะครอบครัวคุณรุณภารานามาต้องหาเสียงเลย
ถวาย ผ้าห่มองค์พระธาตุพนมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะเหติมายะ อุปริ อุปริมายะ ทิสายะ กัปปนะคิริสมิง บัพพะเตมหากัสสเปนะถาปิตัง พุทธอุรังคธาตุงศิรสานามามิ สุวรรณรัชตัง รัตนังปณีตัง พุทธอุรังคเจติยัง อหังวันทามิสัพพทา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตา
ก่อนที่จะห่มผ้า ห่มพระธาตุก็ เวียนเทียนเวียนรอบองค์พระธาตุ ก่อนนะครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพ หนึ่งร้อย บาท ครับ สาธุการ ครับต่อมามีนางสาวนินทรัพย์นะครับ นี่นาสารนะครับ ครับครอบครัวนะครับเป็นการมี จิตใจใส่ศรัทธาร่วม หนึ่งร้อยบาทครับต่อมามี พระ นั่นนะครับกับนางสาววรินทร์ครับ โอภาส โอกาสครับเดี๋ยวรถตู้ครับผมเดี๋ยวรถตู้เด้อครับ ใจใส่ศรัทธาร่วมอีก
สำหรับการนมัสการองค์พระธาตุพนมของเราก็ เสร็จแล้วนะครับ ขออานิสงส์ผลบุญนี้จงให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับ